วัสดีครับ วันนี้ผมมา SET Live นะฮะด้วยเซตกล้อง Canon EOS M ห้าสิบ Mark ทู นะฮะและพร้อมอุปกรณ์ครบเซตเลยนะครับ โจทย์ในวันนี้นะฮะลูกค้าอยากได้ภาพชัดคมนะฮะแล้วก็ภาพสวยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจัดให้เลยนะครับ หลังจากตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มาสอนโปรแกรม OBS นะฮะทุกครั้งเนี่ยผมก็จะสอนด้วยตัวเองนะครับ ลูกค้าตั้งใจมากๆเลยนะฮะทดสอบเสียงนะฮะทดสอบภาพนะฮะจนกว่าลูกค้าจะพอใจและนี่คือการ test ระบบโฟกัสนะฮะถือว่าว่องไวและแม่นยำมากๆนะครับ และตอนนี้นะฮะเรากำลังทดสอบสีนะฮะว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ ผมมีฟิลเตอร์สีให้เลือกมากถึง สามสิบ แบบนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกสีโทนแบบไหนก็ได้ที่ลูกค้าชอบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาสอนวิธีการปรับโฟกัส การใช้งานของกล้องต่างๆนะครับ รวมถึงเสียงด้วย และเดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกันเลยนะครับ
หมดแล้วชัดเนาะนะคะลูกค้าขาชัดเนาะภาพเสียงนะคะ ชัดเจนเนาะข้างลงข้างในให้ดูแบบละเอียดยิบเลยนะ ต่อไปนี้